จับไอเดียกระฉูดมาใส่กระจูด ออกมาเป็นกระเป๋าชิคๆคูลๆที่สายแฟร์จะต้องไม่พลาด กับกระเป๋ากระจูด งานหัตถกรรมของวานีคาฟจังหวัดพัทลุง สวยไหมนะพี่เบนเนทนี่เห็นไหม
Okay.
สวย สวยร้อย สวยจังหูงานจักสานของชาวบ้าน จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น กลายเป็น product ที่เจิดขนาดนี้
Okay. Yeah.
ชายชายได้แรงออก อยากรู้เลยว่าเขาไปเอาไอเดียมาจากไหน
สวัสดีค่ะ พี่เบนเนตน้องจี๊บปูนะคะ เป็นตัวแทนของแบรนด์วันนี้ครับนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ วัฒนธรรมของคนใต้เราใช้เสื่อกระจูดในการปูนอน มาตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายายนะคะ ซึ่งเสื่อกระจูดผืนหนึ่งเราสามารถใช้ได้เป็น10 10 ปีกันเลยนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีตั้งแต่นะคะ เป็นตะกร้ากระจูดเก้าอี้เสื่อกระจูดแล้วก็กระเป๋านะคะ ซึ่งกระเป๋าของเราก็จะมีการออกแบบลวดลาย ขึ้นมาเพื่อ เพิ่มมูลค่าของกระเป๋านะคะ และลูกค้าที่มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์มาเลือกซื้อสินค้าของที่นี่เราก็จะมีโฮมสเตย์นะคะ มาให้ลูกค้าพักผ่อนนะคะ ตามวิถีชุมชน ตามวิถีชีวิตวิถีทะเลน้อยของที่นี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่มาให้ข้อมูลนะคะ พี่เบนเน็ตนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ผลิตภัณฑ์จากกระจูด ร้านนี้มีหลายแบบหลายสไตล์มาก ๆ แถมสามารถปักชื่อ ปักลายเพิ่มได้อีก งานคราฟต์ดีไซน์ดี คุณภาพสูงแต่ราคาไม่สูงลิ่ว ตามแบบนี้ไปเลือกไปสั่งกันได้ที่เพจนี้เลยนะคะ